สวัสดีค่ะ สวัสดีเอฟซีทุกท่านเนาะค่ะ มาพบมาพ้อกับเจ๊ตาอีกคือเก่าเนาะค่ะ ในทางช่องยูทูบ ตาจะมาวางแนวทางของลาวพัฒนาค่ะ เป็นแนวทางของเจ๊อุ๋ยค่ะ เบิ่งแนวทางของเพิ่นแล้วก็พิจารณาไว้ พิจารณาซ่อมไว้เนาะค่ะพี่น้อง เบิ่งแนวทางกันค่ะ จ้า นี่ก็จะเป็นแนวทางของเจ๊อุ๋ยเนาะค่ะ ลาวพัฒนา แนวทางลาวพัฒนาวันที่ 18 ค่ะ ของเพิ่นก็หลุดไปเนาะ สองตัวมาตัวค่ะ เข้าบนล่าง วิ่ง <laughs> 1 เนาะค่ะ เข้ามาทั้งบนทั้งล่างเนาะ 116 กับ 51 เนาะค่ะ ของเจ๊อุ๋ยเนาะ ตัวใหม่เพิ่นไขมาแล้วล่ะค่ะ ของเจ๊อุ๋ย นี่ประวัติเพิ่นค่ะ ประวัติของเจ๊อุ๋ยที่เคยลงไปแล้วเนาะค่ะ ตัวใหม่เพิ่นให้มาแล้วเนาะ ตัวใหม่ เลขเพิ่นหลุดไปบ่เข้าก็กราบขอโทษขออภัยแทนเจ๊อุ๋ยเด้อค่ะพี่น้องเนาะ กราบขออภัยหลายๆ เลขเพิ่นหลุด เจ๊อุ๋ยให้มาใหม่แล้วค่ะ ให้มาแล้ว ลาวพัฒนา วิ่งรูด 2 กับ 7 ค่ะ สองตัวสี่หาง 27 28 78 79 ค่ะ เบิ้ลก็จะ 22 กับ 77 ค่ะ สามตัวสามหาง 728 279 227 วันที่ 21 เนาะค่ะ ลาวพัฒนา ไผจะไปต่อกับเจ๊อุ๋ยก็แคปหน้าจอเด้อค่ะ แคปหน้าจอเนาะ วิ่งรูดเพิ่นก็จะมีสอง เน้นเจาะ ก็สิว่าเน้นเจาะเนาะพี่น้อง วิ่งรูดเพิ่นว่าซั่น สองหางค่ะ สองหาง 27 79 ค่ะ ตัวเน้นตัวเจาะเพิ่นเนาะ สามตัวก็สองหางค่ะ 279 227 เนาะ แนวทางเจ๊อุ๋ยลาวพัฒนาเนาะค่ะ ลาวพัฒนา ไปใหม่ไปต่อกันเนาะค่ะพี่น้อง ของเจ๊อุ๋ยเนาะ แคปหน้าจอค่ะ ไผจะไปต่อกับเจ๊อุ๋ย มื้อใหม่วันใหม่เฮาจั่งไปใหม่เนาะค่ะ มื้อใหม่วันใหม่ ไปเหมือนเดิมเนาะค่ะ เอา ต่อไปค่ะ ต่อไปจะเป็นของคุณยายใจดีเนาะค่ะ คุณยายใจดีก็แนวทางใหม่เด้อค่ะ นี่สองสามงวดเนาะ ที่เพิ่นเอามาวาง วันที่ 18 เพิ่นก็เข้าแค่ห้าตัวเดียวค่ะ เลขเพิ่นก็หลุดไปเนาะ สามงวด นี่เป็นงวดที่สี่แล้วค่ะ เป็นงวดที่สี่เนาะ ของคุณยายใจดีเนาะค่ะ เอาไปเบิ่งแนวทางใหม่ของเพิ่น กราบขอบบุญขอบคุณคุณยายใจดีเด้อค่ะ ที่เอาแนวทางมาวางทางช่อง เลขหลุดไปเลขบ่เข้ากะกราบขอโทษขออภัยแทนคุณยายเนาะค่ะ ขอโทษขออภัยหลายๆ เลขทุกตัวเอามาวางเพื่อเป็นแนวทางค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นอย่างสูงเนาะค่ะ เลขก็มีเข้ามีหลุดเนาะ บ่เข้าก็มีแต่ว่าขอโทษขออภัยล่ะค่ะ ทางช่องก็อยากให้เข้าเนาะ เจ๊ตาลุ้นค่ะ ลุ้น กราบขอบบุญขอบคุณเอฟซีเนาะค่ะ บ่ว่าจะเป็นเอฟซีเก่า เอฟซีใหม่ที่เข้ามาให้กำลังแรงใจเนาะ ไปเบิ่งแนวทางของคุณยายใจดี มือใหม่ของเพิ่นเนาะค่ะ งวดใหม่เนาะ งวดใหม่วิ่งรูด 4 กับ 2 ค่ะ สองตัวหกหาง 43 42 41 ค่ะ 25 26 27 เบิ้ลก็จะ 44 กับ 22 ค่ะ สามตัวสี่หาง 425 426 241 442 ค่ะ สี่หางเนาะค่ะ อันสองตัวนี้เพิ่นให้เน้นเจาะมานี่เนาะ เจาะมาแค่สองหางค่ะ 42 26 42 26 ค่ะ เพิ่นเน้นเจาะมาให้เนาะ สามตัวสี่หางเนาะ เน้นเจาะสองตัวค่ะ 426 442 ค่ะ เอา แคปหน้าจอค่ะ ไผจะไปต่อพิจารณากัน ถ้าไผชอบคลิปนี้ก็จัดเนาะค่ะ ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะ ฝากกดติดตามให้กำลังใจเจ๊ตาเนาะค่ะ ช่องน้อยๆ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง ที่เข้ามารับชมรับฟังมาให้กำลังแรงใจเนาะค่ะ ติชมมาได้เนาะค่ะ ติชมได้ ติเพื่อก่อเนาะ เจ๊ตาน้อมรับคำติชมค่ะ ติชมกันมาได้เนาะ แคปหน้าจอค่ะ ไผจะไปต่อกับคุณยายใจดีเนาะค่ะ เน้นเจาะเพิ่นสามตัวกะ 426 เด้อค่ะ แล้วก็ 442 เนาะ ของคุณยายใจดี ไปพิจารณาใหม่ว่างวดหน้าจะเป็นแนวใดเนาะพี่น้อง จะเข้าหรือจะหลุดเนาะ เฮาก็บ่ทันรู้ หลุดไปงวดนี้ก็งวดใหม่ล่ะค่ะ ไปต่อ หลุดงวดนี้งวดหน้าไปต่อเนาะ แม่นบ่พี่น้อง เอ้า เจ้าคือมาเว้าถืกแท้เจ๊ตา หลุดงวดนี้งวดหน้าก็ไปต่อแล้วเนาะ ไปต่อค่ะ ไปพิจารณาใหม่คือเก่าเนาะ ตามต่อคือเก่าค่ะ ต่อไปของตาบรรทัดค่ะ ตาบรรทัด วันที่ 11 เอา อันนี้คือเป็นวันที่ 11 วันที่ 18 อยู่ไสพี่น้อง ของตาบรรทัด ของตาบรรทัดอยู่ไหน วันที่ 18 โอ้ย มาแล้วค่ะ มาแล้ว หลุดไป ออกจากหมู่ไปเนาะ หลุดไปค่ะ นี่ประวัติเพิ่นเนาะ เลขเพิ่นหลุด กราบขอโทษขออภัยค่ะ ของตาบรรทัด วันที่ 18 ก็หลุดค่ะ สองตัวก็ไม่มาเนาะ หนึ่งตัวก็ไม่มาเนาะค่ะ เอาไปให้กำลังแรงใจตาบรรทัดใหม่ค่ะ พี่น้อง กราบขอโทษขออภัยแทนตาบรรทัดเนาะ ที่เลขเพิ่นหลุดไปเนาะค่ะ กราบขอโทษขออภัยหลายๆ ตาบรรทัดให้มาแล้วค่ะ ให้มาแล้ว ลาวพัฒนาวันที่ 21 เนาะค่ะ วิ่งรูด วิ่งรูด 3 กับ 7 สองตัวหกหางค่ะ สองตัวหกหาง 37 38 39 ค่ะ 74 75 76 เบิ้ลก็จะมี 33 กับ 66 33 กับ 66 ให้แปลกอยู่เด้เนาะพี่น้องเนาะ แล้วเน้นเจาะเพิ่น เน้นเจาะ 7 เบิ้ล 33 กับ 66 เพิ่นบอก 7 สามตัวสามหางค่ะ 374 738 337 ตัวเน้นตัวเจาะ 37 39 74 ค่ะ แคปหน้าจอค่ะ ไผจะไปต่อกับตาบรรทัดเนาะค่ะ กราบขอบบุญขอบคุณตาบรรทัดคือเก่าละค่ะ ที่เอาแนวทางมาวางเนาะ คันบ่มีแนวทางก็เป็นช่องไปบ่ได้เนาะค่ะ แนวทางก็มาวางบ่ได้ คันบ่มีช่องเนาะพี่น้อง อาศัยกันเนาะค่ะ พึ่งพากัน กำลังใจสำคัญที่สุดเนาะค่ะ กราบขอบคุณขอบคุณ บ่ว่าจะเป็น FC เก่า FC ใหม่เนาะค่ะ ที่เข้ามาให้กำลังแรงใจทางช่องเจ๊ตาเนาะ ช่องน้อยๆ อยู่ค่ะ คลิปนี้ก็ขอกราบขอบคุณขอบคุณทุกท่านเนาะค่ะ ขอให้พี่น้องโชคดี เดินทางไปไสไกลขอให้ปลอดภัยเนาะค่ะ เดินทางไปให้มีโชค กลับมาให้มีชัย ให้มีสุขภาพใจและกายที่แข็งแรงเนาะค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ